สบายดีพี่น้องมาพบกันอีกแล้วเนาะกับซองจืนสาวลาวซองหนึ่งเนาะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็มีเมนูเด็ดมานำเสนอ <laughs> เมนูนี้ก็ถือว่าห่างหายจากช่องไป อ่าเฮิงเติบเนาะพี่น้องแต่บ่ถึงขนาดว่าต้องลืม <laughs> เพราะว่าเป็นเมนูโปรดของจืนเลยเนาะพี่น้องมื้อนี้แม่ยายแดงเพิ่นก็เอากุ้งเข้ามาให้เฮาก่อนเนาะพี่น้องเป็นกุ้งน้อย กุ้งฝอยเนาะกุ้งเต้นเฮาแหละพี่น้องกุ้งโคโยตีเนาะมื้อนี้ก็สิพาจัดปาร์ตี้ในกระซ้าวเด้อพี่น้อง มื้อนี้แม่ยายแดงเพิ่นน่ะให้สามีเพิ่นลงไปเอากุ้งอยู่ในหนองนาเพิ่นเด้พี่น้องจึงก็เคยไปรีวิวแล้วเนาะตอนไปกินแกงหน่อไม้เนาะพี่น้องน้องเพิ่นก็กวางประมาณนึงเลยเนาะตอนนี้ก็เริ่มมีกุ้งแล้วพี่น้องถ้าเพิ่นบ่เอามาให้ก็คือสิบ่ได้กินดอกเพราะว่าช่วงนี้ก็บ่มีคนมาขายเลยพี่น้องมันบ่ทันละมีเนาะแต่ว่าน้องเพิ่นน่ะมีแล้วแต่ก็ตัวบ่ทันละใหญ่เด้พี่น้องเดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งกุ้งเฮาเลยเนาะว่าตัวน้อยตัวใหญ่ส่ำใดเนาะพี่น้องมื้อนี้คือสิหวานปากอีกแล้วแหละ หากับไปห้องหมอมามากินก้อยกุ้งพี่น้องวันนี้ นี่ก็เป็นกุ้งที่เฮาสิก้อยในมื้อนี้พี่น้องนี่เนาะ กุ้งฝอยน้อยเนาะบ่ทันละตัวใหญ่เด้พี่น้องเพราะว่าหาก็เริ่มมีเนาะแต่ว่าเฮาอยากก็เลยเอามาก้อยกินก่อนพี่น้องยังบ่ทันละใหญ่ซ้ำส่ำนี้พอดีละลายในปากพี่น้อง เว้าปานแซลมอนเนาะ พอดีแบบสิบโตคำหนึ่งเลยแบบนี้นะพี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่หางที่เฮาสิมาล้างเลือกขี้เหงื่อออกเลยเนาะบัดนี้ พี่น้องนะ อุ้ยดองดองแดงแดงๆไปเบิดแหละ อันนี้เพิ่นล้างมาแน่แล้วเนาะพี่น้องมันก็เลยบ่ได้มีขี้เหงื่อเนาะ เนี่ยมีแต่เฮามาสาวน้ำซื่อซั่นวะ เอออื้อหือ หน่อยติดโตได้ปากเจ็บคือเก่า มื้อนี้สิละลายในปากคักๆแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ มื้อนี้กินอยู่สองคนก็แม่ยายแดงเนาะเพราะว่าเออเตก็ไปเฮ็ดเวียกพี่น้อง แม่ยายคันก็กินน้ำบ่ได้เนาะ เดี๋ยวเฮาสิอันละลายในปากก็แม่ยายแดงสองคน <laughs> แม่ยายแดงก็เอาร้านถ่ายพี่น้องให้เฮามาก่อยถาเนาะ อือหือ ตัวน้อยแห้งนี่ได้อเนี่ย
อันนี้แล้วพอดีกินนะนะ
อันนี้แล้วพอดีเขาเนี่ยเขานั่งนะ
อืม
พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ได้ล้างกุ้งเรียบร้อยแล้วเนาะได้เตรียมเครื่องหอมแล้วก็แนวปรุงไว้เรียบร้อยเบิดแล้วพี่น้องบัดนี้เฮาก็สิมาลงมือก้อยเนาะพี่น้อง นี่ผักหอมเฮาดับข้าวเนาะ เรียบร้อย อันดับแรกพี่น้องต้องอำบีบมะนาวก่อนเนาะ มะนาวต้องถึงพี่น้องถ้ามะนาวบ่ถึงเนี่ยโอ้ถือว่า บ่ผ่านแล้วก้อยกุ้งนะพี่น้อง
สมๆเผ็ดๆนัวๆ
อืม อาหารสดพี่น้องเราต้องอันเฮ็ดรสจัดให้มันถึงเนาะ ฉันมันสิกินบ่แซ่บอืมดองดองแล้ววันนี้ ดองดองแล้วถือมังนาว
เริ่มเต้นแล้วพี่น้องเริ่มเต้น
กุ้งโคโยตี้บ่ได้กินเฮิงแหละ
มาเออใส่เงี้ยงนะพ่อ
มังนาวบ่อยากค่อยมีน้ำปานใดอืมพี่น้อง เดี๋ยวเราคนให้เพิ่นอันนี้กับมังนาวก่อนเนาะอื้อหือดองดองแดงแดงแล้วบัดนี้มาตามด้วยเป็กนัวบัดนี้พี่น้อง
อืม <laughs>
พี่โลแห้งอะลีอันตัดอันนี้นะแล้วก็ตามด้วยปลาแดกตำพี่น้องใส่ก้อยกุ้งเฮาเนาะ
อืม
พอเนาะ
อืม
แล้วก็ตามด้วย
เผ็ด
หมักเผ็ดบัดนี้หมักเผ็ดหมักพริก
พริกป่น
นี่พี่น้อง
ใส่หลายเผ็ดหลายใส่หน่อยเผ็ดหน่อยเด้อ
คนล่นเบิ่งก่อนว่าสีสันสิได้ปานใด
หมักพริกอันนี้มันบ่ค่อยเผ็ด
ใส่อีกจ้ะ
ใส่อีกจักหน่อยเออพอ
กินบ่ได้เหรอวะ กินบ่ได้เหรอวะแล้วก็ตามด้วยข้าวโคอู้สิเบิดแหละอ่ะครบเรียบร้อยแล้วนะนะเอาผักหอมลงมานี่พี่น้องนี่
เสริม
แล้วก็ตามด้วยหอมเสริมอันนี้ห้าบ่ซอยเด้อพี่น้องเด็ดเอาผักหอมเสริมกับกำลังใหญ่พี่น้องใบกำลังอันนี้เลยอ่อนๆเรียบร้อยพี่น้องเอามาคนเลยบัดนี้ใส่หอมเสริมหอมหน่อยลงไปเรียบร้อยเนาะพี่น้องเครื่องปรุงก็ใส่ลงไปเบิดทุกอย่างแล้วเนาะติดบวงพี่น้องคนลนคนลนให้เข้ากันเนาะ
ซีมจุบ
เรียบร้อยแล้วเราก็มาซีมบัดนี้พี่น้อง อือหือ นี่
อืม
ค่อยอีกบาทหนึ่ง อุ้ย ขาดครึ่งว่ะ ไปแดกอีกหน่อยหนึ่ง
เกลือเกลือ
เกลือปะ
เกลือบ่ใส่น่ะ
เรียบร้อยเนาะพี่น้องเฮาไปเติมเกลือมาแล้วเนาะแต่ว่าขอซีมอีกก่อนเติมเกลือยังไม่ทันละซีมพี่น้อง อือหือตอนนี้กุ้งเพิ่นกาได้นอกเครื่องปรุงเข้าไปแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดรสจัดเกินจัดกว่าแม่ยายคันเฮ็ดให้เนาะเพราะว่าแม่ยายคันเพิ่นกินอ่ารสอ่อนๆเพราะว่าเพิ่นคล่ำเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิมาซีมพี่น้องเติมเกลือเรียบร้อยเนาะ โอเคเลยพี่น้อง อือหือ ละลายในปากคือวาลีเลยพี่น้อง อยากเผ็ดๆอยู่เพราะว่าใส่หมูพริกหลายเติบพี่น้องเลย พอดีได้อยู่จานหน่อยนึงพี่น้อง ใส่ผักใส่หยาเนาะก็เลยได้พอกิน นี่พี่น้อง เรียบร้อยเมนูก้อยกุ้งเฮาในมื้อนี้นะพี่น้องก้อยกุ้งพลอยอุ้ยยังเตะอยู่เด้พี่น้อง มื้อนี้ก็มากินก้อยกุ้งนำกันเด้อพี่น้องเฮ็ดเองกับมือเลยเนาะเฮ็ดเองกินเองมื้อนี้นะพี่น้องนักเลงพอ เดี๋ยวขอซีมอีกก่อน ซีมจนอิ่มป้าแม่ยายแดงเลยเดี๋ยวนี้นะพี่น้องเดี๋ยวเฮาก็สิเอาไปสู่แม่ยายแดงกินเลยเนาะพี่น้องวันนี้นี่ มาเด้อพี่น้องกินข้าววันนี้เอิ้นพี่น้องกินข้าวแน่ ข้ามข่าวกับป้าไปดูทีโอ้ย
กำเอาในครัวลูกเอาข้ามขาวน่ะ
แจ๊บอันนี้กลัวข้ามข่าวนะไว้ไว้
กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
แม่แม่ยายแดงเพิ่นฮักก็ออกมาแต่ร้านเพิ่น นั่งนะแม่
นาง
มามากินข้าว
อ่ากินข้าว
ซุปกุ้งซุปกุ้ง
ซุปกุ้งแสบแห้งเลยพี่น้อง
มื้อแน่พักกระถินพักอันนี้กินกับ
บ่ได้กินดอก
ตัวนี้ไปอีกนิดนึงตัว
เอ
พี่น้อง
อ
ผักบุรพาจากสวนเราเอง
บัวละพางามสุด
ปลูกเองอันนี้ก็ของธรรมชาติ
บัว ดอกบัวดอกบัวอ่อนเนาะเพิ่นห้องน่ะเนาะ
ใบบัวอ่อน
ใบบัวอ่อนห่อกุ้งโอ้ยคักปานหยังพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อโอ้
อืม
อืม
ยเป็นแต่แสบแต่ น้ำลาย
อืม
เช้าจืดน่ะอย่างอื่นน่ะกินยากสุดพี่น้องเออคำว่ากุ้ง
อืม
ดิบหวายเพิ่นหวาน <laughs> ของแท้เขาของมัก
อืม ไว้หาเงินใบกล้วยอ่ะ
ว่าหา
แบบ นะคะให้ไปซื้อกับจีใบกล้วย
ไม่ค่ะ อืมก็แล้ว
กับจีกับจีก่อนหนึ่งแปดพัน
เด้อพี่น้องเด้อแซ่บแท้นะกินข้าวสวยๆ
หอมผักบัวละพาแห้ง
มันจะแสบแห้งอะไรวะ
หอกระถินอ่อนพอ
ข้าวธรรมชาติ
กล้วยกุ้งว่าเพชรแล้วบัวละพาเพชรกล้วย
หักขาวกันคักแต่ได้เนาะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ตำหุงพร้อมเนาะ
แซ่บแซ่บ
จับเอาปั่นเขานะจับเอา
อืมแซ่บแซ่บมาเด้อมาเด้อ
ไอ้ต้นก็จะโป่งกว่าปั่นขาวนะลูกเอ้ย
ธรรมศาสตร์ของแท้
ตอนตาผายมูลวับบาทเดียวเลย
ครับ
อืม
ถ่วงไปขายที่ขาว ยัดขาวน้อยหนึ่งบ่
จะไปอยากกินนางบ่ แฮนบอยากกระดูก อันบอกกระดูก
หากระดูกแห้งแล้วแหละ อยากกินแต่สีนผัดสีนบ่มีบาน
อยากกินซีมาก
จีแค่แน่นะ
อืม จานละสามสิบแต่ลุงหวนว่ะ
เออ
อืมดีแล้ว
สามสิบบ่ทอนี่ซ้ำดอก
เอาทีมให้มาทีมให้มาเลย
เขาเฮ็ดขายน่ะ
เอาสีมัน
อืม อย่าเออจี
ฮันเดเห็นกินสีมันนี่เด้อ เด้อไม่สีอยู่จีบบ่ได้ กระถินอ่อนครั้งอย่างนี้
จองอันนั้นเหือนเนาะ
เนี่ยพักบัวละพาใบหนึ่งนะ
เหือนเนี่ยโบ
ใหญ่ๆนะ น้องคำนี้เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
เพิ่นก็สิอิ่มอยู่บ่เนาะทางนั้นไอ้เผือเพิ่นก็
<laughs>
<laughs>
กินออนไลน์
อีดาวเห็นอยู่บ่เนาะ
แล้วบางทีก็เห็น
ห้องจะดาวนี่กว่า
มาเด้อดาวเอ้ย
<laughs>
กินซุปกุ้งเด้อดาวขึ้นฮอด
บ่ได้ทายหูไปอ่างปะ
กินน้ำแน่
เดี๋ยวมาเดี๋ยวกินอยู่หรอก ตอนนี้เพิ่นก็อยู่ไทยด้วยพี่น้องเพิ่นขามไปพังไทยประมาณเดือนหนึงแล้วเนาะ
ไปพักผ่อนสมอง
อืม
ขั้วพ่อขั้วแม่ร้ายแหละ
เขาเฮียแบบนี้
บ๊ายบายพ่อละ อิ่มละ
ไอ้ต้นได้ใส่อิ่มแล้ว ไอ้ต้นบ่อิ่มไอ้ต้น
เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยน้ำล้างเด้อ กินแบบนี้บ่ได้ปลาสิโตเบิด อืม ถ้าบัวละผ้าหอมแห้งนี่เขากันค่ะ
โอ้ยอย่าถิ่มได้ลูกอย่าถิ่มได้เอาขึ้นไว้ ขึ้นไว้ให้มาอย่าเอาขามา
เฮ็ดหน้ายังบ่เป็นไปกินข้าว
อืมแล้วแล้ว
แอะแอะแล้ว อืม อืมลมเย็น
อืมตานายเนาะ
กินบะ
แหลงคากแหลงแน่พี่น้องเอ้ยฝนบ่ตกเพิ่นสินดับผันแห้งแดดแห้งหอนคักบาดนี่
มื้อแรงสิตกแมว
โอ้ย
โอ้ยบัดตกหน่อยบ่ยากคึมๆมากกะโต๊ะ
เบิ่งแต่ท้องฟ้าสิตกต่างนี่
ฮะ
ชวนซะจืนไปโลกกะซะแดงพี่น้องเอ้ยได้เท่าใดก็เอา
กะงามๆนะ
พออยู่บ่
ซะ
คักๆนะ
ซะ
โยมกะบ่มีหนังก็สิพลอยหรอวะเพราะมันบ่เคยหยัง
ซะจืนเป็นคนโลกแม่ยายคันสิเป็นคนมัด
หวดอ่ะหวดอ่ะตัวแล้ว กะนะคะนี่ คักๆนะ
ได้ร้อยหนึ่งก็ได้เจ็ดสิบพัน
อืม
พอ
อ๋อมีน้ำดำเลยอ่ะ
เพิ่นสิจูบอ้าว
อืม ใส่
ใครอยู่มีน้อง
บ่อึดน้องน่ะน้ำตัวหัวผม แต่ว่าจะสิไว้เงินน้ำมันบ่เท่านั้นเฉพาะมีแต่กระดูกกูตนบ่อยาก
แม่น
ยอมตัวนี้แล้วน้ำมันทั้งแพง
เด้อแพงก็สิได้จ้างแล้วอีเตะมันมาจักหน่อยมันสิได้มือละแสนนะ
แม่นแหละ
มาคนนั่นคนอันนี้หลาย
ถ้าคนดำนั่นคนลงฝนคำฝนตกน่ะ
วันนี้เจ้าจ้างมือเดียวเจ้าก็คือแล้วมัน
งามอยู่
อืม
วันนี้หน้าเดียวถึงมีแต่ทางไอ้ยังยังอยู่แบบ
อืม
ดำเทิงบ่ก่อนน่ะ
ดมตะลุมไปแล้วขึ้นมา
เออดำแต่ลมขึ้นมา
หายแคมทางจากยังไง
อืมสองไห้สามมาแปลงเนี่ยเป็นสองไห้ไห้ใหญ่ ลูกกาเป็นดอกสองหลอด
อืม
จำหน้ากระแดดเปี้ยเปี้ย
ตั้งแต่สองไห้น่ะก็เป็นเจ็ดแปดคนก็ยังขาดหนึ่งยังบ่อยากเหลือได้ บ่แม่นว่าสินี่นะมันกลัว เจ็ดแปดคนบ่อยากเหลือสองไห้
ตอนเดินเหรอ
จะกินลูกกินจะกินบ่เป็นว่า
มันคืออยากให้มันกินเบิ่งดู
อยากมันจออยากมันจอ
เป็นไงแซ่บบ่
กินบ่เป็นยาจังนั้นมันแม่น้อยยาลูกยาเออก็ปิดหมออยู่เนาะ จะกินมันเห็นเอากินคือสิแซ่บ
อืมมันปักอันเนี้ย
มันเห็นเฮากินทรงสิแซ่บ
อืม
นี่
แซ่บบ่ลูก
แซ่บคือๆอยู่
เห็นเอื้อจื้นกินทรงสิแซ่บ ยำไปยำมาจั่งซี้แหละจักหน่อยก็กินเองดอก
จำกับปุ้นจะกินไก่ แห้งหยองนั่งแม่หยอง บัดออกแล้วน้ำซับจอกเอาไปอยู่ซบจนเปิ่น
มันว่าว่าเตะเฮ็ดใส่ข่อยนะเป็นให้กันทาง
เดี๋ยวเออเตเป็นคนตาม
เตะเฮ็ดใส่
อ้าวเพิ่นก็กินคักกินแหน่ได้
ตอนน้ำอีนั่นยุบยุบเต็มนิ้วเต็มนิ้วได้ไปแล้วเส้นหนึ่งเส้นหนึ่งเฮ็ดแบบนี้วะ
บ่
ซื้อซื้อตีนไก่
แล้วบอกพี่มา
เออเออ
เดี๋ยวไก่ง่วงห้าไปพูด
ไก่ข่อยบ่
ไก่ไก่นั่งเตะไปเอานะแม่
ซีโต้บ่เฮ้ย
ไปเอานะ
ไล่มาให้แน่
แม่มาจะไล่วะ
ไก่นั่นเป้ซีโต้นั่น ไล่มาให้แน่บ่เฮ้ย
อืม
กุ๊ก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 
มันยังแดงบ่สูพี่น้อง เพิ่นก็เป็นพญาคือกันเนาะ
ตีมาเนี่ยเฮ้ย
เฮากับพญาคือกันแต่เฮาสูของเฮามัก พี่น้องตอนนี้ก็พากันกินข้าวเรียบร้อยเบิดแล้วเนาะแม่ยายคันกินข้าวเพียงแม่ยายคันน่ะ
ปิ้งปิ้งตีนไก่
ปิ้งตีนปิ้งหัวพี่น้องของมักเพิ่นอยู่แล้วเนาะ อันเป็นได้ไดก้อยกุ้งแซ่บอยู่บ่บ่ได้กินน้ำกะ
<laughs> แซ่บ
เสีย
แน่มึงก็แซ่บพี่น้องเอ้ย
ร้อย ร้อยกินอยู่ได้พี่น้อง
ซีม
หมูหมูปิดกล่องแล้วพากันอันซีมได้บัดนี้ซีมจนอิ่มแม่ยายคันนะพี่น้องยามใดยามนั้น
<laughs> ซีมสองคำ
คันแนวพิษแหละเพิ่นบ่กินเพิ่นซีมเอาแหละก็อิ่มแล้วพ่อเพิ่นว่า
<laughs>
คันแนวบ่พิษแหละกินจนอิ่มพี่น้องคันแนวพิษแหละซีมเอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้แม่จบคลิป
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ยายคันกับเจือนเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย
ขอจบว่าคลิปไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย